ครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องนะครับในค่ำคืนวันนี้ เราจะใช้เวลานี้ด้วยกันในการนมัสการพระเจ้าของเรา นมัสการพระองค์ด้วยหัวใจด้วยใจที่ถ่อมลงกับพระองค์ พี่น้องที่พร้อมแล้วนะครับ ให้เราส่งหัวใจให้พระเจ้าด้วยกันดีไหมครับ บอกพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราขอนมัสการพระองค์ทั้งใจของเราเราขอนมัสการพระองค์ผู้ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตเราขอนมัสการด้วยสุดจิตสุดใจของเราเราขอมอบเวลาที่เราทั้งหลายอยากอยู่ใกล้ชิดนี้ ได้สัมผัสกับพระองค์ โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดอยู่ท่ามกลางเราในการนมัสการด้วยพระเจ้าเราแสวงหาพระองค์ ด้วยสุดจิตสุดใจ สิ้นสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดพระเจ้า นมัสการพระเจ้าของข้า นี่คือเวลาของพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญด้วยหัวใจซื่อตรง โปรดทรงชำระให้สะอาด นมัสการด้วยใจถ่อมลง พระองค์อยู่เหนือทุกเส้นทาง เรื่องราวภาระ ทุกทุกสิ่งข้าทิ้งวาง ทรงเป็นความหวังและคำตอบอีกครั้งหนึ่งดีไหมครับนมัสการพระเจ้าของข้า นมัสการพระเจ้าของข้า นี่คือเวลาของพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญด้วยหัวใจซื่อตรง โปรดทรงชำระให้สะอาดนมัสการด้วยใจที่ถ่อมลงด้วยกัน นมัสการด้วยใจถ่อมลง พระองค์อยู่เหนือทุกเส้นทาง เรื่องราวภาระ ทุกทุกสิ่งข้าทิ้งวาง ทรงเป็นความหวังและคำตอบ นมัสการด้วยทั้งชีวิ ตด้วยจิตวิญญาณและความจริง ใจข้ารำร้องหาพระองค์เพื่อพักพิง ทุกสิ่งถวายแด่พระองค์ นมัสการด้วยทั้งชีวิต ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ใจข้ารำร้องหาพระองค์เพื่อพักพิง ทุกสิ่งถวายแด่พระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเรานมัสการแสวงหาพระองค์ ในเวลาของพระองค์ ขอทรงโปรดสัมผัสเราในค่ำคืนวันนี้ด้วยพระองค์เจ้าข้าขอทั้งสิ้นที่มีอยู่ภายในชีวิตของเรา เราขอถวายสรรเสริญแด่พระองค์ นมัสการด้วยทั้งชีวิต ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ใจข้ารำร้องหาพระองค์เพื่อพักพิง ทุกสิ่งถวายแด่พระองค์ ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ข้าอยากสรรเสริญนมัสการขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้าให้เราขอเฝ้าพระเจ้าด้วยกันครับพี่น้อง ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์โปรดนำเราใกล้ชิดพระองค์โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรร เสริญนมัสการขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้าเอเมน พี่น้องเราใช้เวลานี้นะครับส่วนตัวของเราที่จะนมัสการพระองค์ บอกพระเจ้าด้วยกันในค่ำคืนวันนี้พระองค์เจ้าข้าลูกเข้ามาถึงบัลลังก์แห่งการสรรเสริญลูกปรารถนาที่จะได้สัมผัสกับพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ ขอลูกรู้ด้วยว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยฤทธานุภาพและความรัก ต่อชีวิตของลูก เราปรารถนาพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสัมผัสเราในค่ำคืนวันนี้ ขอเติมกำลังเรี่ยวแรงในฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อเราทั้งหลายจะมีกำลังในฝ่ายกายภาพในฝ่ายร่างกายในการดำเนินชีวิตในการต่อสู้กับปัญหาในการที่เราเองจะเดินไปข้างหน้าเพื่อพระเจ้าโอ้พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดให้เราได้พบพระองค์ในการนมัสการ เราแสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจของเรา เรายกพระองค์ให้พระองค์เป็นพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เปิดตาของเรา ให้ได้เห็น เปิดหูของเราให้ได้ยิน เปิดใจของเราให้ได้เห็นพระเยซู ให้ได้สัมผัสและรับรู้ เปิดตาของเรา ให้ได้เห็น เปิดหูของเราให้ได้ยิน เปิดใจของเราให้ได้เห็นพระเยซู ให้ได้สัมผัสและรับรู้ ใจเราต้องการเข้ามาในการทรงสถิตให้พระสิริท่วมล้นในใจเรา เติมเรามากขึ้น ในความรักของพระองค์เราก้มกราบพระองค์ นมัสการพระองค์ ใจเราต้องการเข้ามาในการทรงสถิตให้พระสิริ ท่วมล้นในใจเรา เติมเรามากขึ้น ในความรักของพระองค์ เราก้มกราบลง นมัสการพระองค์ เราก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราทั้งหลายอยู่ที่นี่เพื่อแสวงหาพระองค์และเราขอบพระคุณพระองค์ที่เราได้พบพระองค์ในสถานนมัสการในการนมัสการพระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเติมเรี่ยวแรงกำลังในฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อเราจะสามารถเดินหน้าต่อไปใน การรับใช้พระองค์ในการติดตามพระองค์ขอพระองค์อยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนในเวลานี้ด้วยขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและเชื่อว่าเราจะสามารถนมัสการได้ทุกครั้งที่เราเปิดใจพระเจ้าก็เข้าไปในใจและสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอมอบเวลาต่อไปให้กับผู้ดำเนินรายการ